แล้วแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่เราเห็นเนี่ยตั้งแต่ก่อนที่จะคลอดหรือว่าเกิดมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จนมาถึงณวันไหนที่เราได้ทำบางสิ่งบางอย่างให้คนหรือว่าคนรอบข้างเนี่ยรู้สึกแปลกใจมากขึ้น
ก็
ว่าเฮ้ยทำไมเด็กคนนี้มีอะไร ไม่เหมือนชาวบ้านน่ะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ถ้าเอาช่วงเด็กๆก็คือจะเป็นตอนที่คุณแม่พาไปเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนเขาที่คุณพ่อเขาเพิ่งเสีย นะคะแล้วเหมือนประมาณว่า
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
น่าจะประมาณแปดเก้าขวบได้ค่ะ
อืมปสองปสาม
น่าจะ
อือฮึ
ประมาณนั้นนะคะจริงๆหนูอะเล่นกับวิญญาณมาตั้งแต่เด็กแล้วอะเล่นเหมือนเล่นคนเดียวอะแต่ที่บ้านก็จะไม่ค่อยรู้
อืมอืม
เป็นแม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เขาเรียกกันป่ะ
คล้ายๆแต่ว่าหนูจะเล่นกับกุมารมากกว่า
อ่านั่นแปลว่าตอนนั้นคือพ่อรู้ไหม
แล้วก็ พ่อมีความสงสัยแต่ไม่ได้รู้ขนาดนั้นค่ะพ่อเขา
อืม
ครับ
จะสงสัยว่าลูกเราไม่ไม่ธรรมดาในเรื่องของ
อืมฮึ
จิต จิตวิญญาณต่างๆ
อืม
อืมฮึ
แต่ว่าที่ชัดเจนที่แบบเราเห็นกับกับตัวเองชัดเจนแล้วคนอื่นก็แบบได้รับรู้เนี่ยก็คือตอนที่คุณแม่พาไปเยี่ยมเพื่อนเขาที่ปราจีนบุรี
อืม อืม
ซึ่งคุณพ่อเพิ่งเสียคุณพ่อเพื่อนค่ะ
อืม
แล้วก็ไปขณะที่กำลังเลี้ยวเข้าบ้านเขาอะ หนูเห็นเป็นผู้ชายแก่ๆแบบไม่ได้แก่มากนะคะประมาณหก หกสิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยใส่เสื้อใส่กางเกงเหมือนชุดอยู่บ้านนะคะแต่ว่าหน้าตาเขาดู ซีดๆตัวซีดๆแล้วก็เราปกติเราเห็นคนทั่วไปก็จะชัดใช่ไหมคะ
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยเหมือนมันมีเมฆหมอกอะไรมาบังเขาให้เราแบบเหมือนแบบเหมือนเราตาเราแบบมีขี้ตาเราต้องขยี้อะ
อืม อืม
ซึ่งมันไม่ใช่อะเราก็เห็นรอบข้างเขาว่าชัดหมดเลยแต่ทำไมคนเนี้ยไม่ชัดอยู่คนเดียว แล้วเขาก็มีรอยแผลที่แบบเหมือนผ่าการเย็บอะค่ะแต่ว่ามันไม่ได้ติดผ้าก๊อซอะ
อืมฮึ
อืม
เออเป็นแผลอย่างเดียวอะ ที่หัวหนูก็แบบ ยิ้มให้เขาด้วยด้วยความที่เราไม่รู้สิเรารู้สึกว่าเขาคือคนอะไรเงี้ยเราไม่คิดว่าเขาจะเป็นเป็นผี
ตอนนั้นคือแปดเก้าขวบ
ใช่ค่ะเพราะเราเห็นเห็นผีมาเป็นเป็นคนด้วยกันใช่ด้วยด้วยด้วยกันตลอดเราไม่รู้จักว่านั่นคือผีเราก็ยิ้มเขาก็ไม่ยิ้มให้แล้วเขาก็ทำเฉยๆเหมือนแบบ
อืม แล้วผล เป็นจนชินแล้วอ่ะ อืม
เหมือนแบบไม่เห็นเรา อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ไม่สนใจ
ใช่เหมือนแบบเมินใส่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ้าว
เชื่อเนี่ย เอออธิบายเถอะผมพูดไม่ซื้อไม่ซื้อ
อะไรอย่างนั้น <laughs> ประมาณนั้นหนูก็เลยแบบว่าเอองงงนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็เข้าไปในบ้าน
อืม
คุณแม่ก็คุยกับเพื่อนเรื่อยเปื่อยจนมีอยู่ตอนนึงเพื่อนคุณแม่พูดขึ้นมาเองว่าเนี่ยพ่อเขาอะเออเพิ่งเสียชีวิตเนี่ยไว้วันนี้นี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะไป เออ เหมือนกับทำบุญให้นะอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แล้วอยู่ดีเพื่อนแม่ก็พูดว่าศพพ่ออะเขาผ่าชันสูตรหมดเลย
อืม
ผ่าตรงนี้ผ่าตรงหัวนะเย็บอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ
ครับ
อืมแล้วเขาใส่เสื้อแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าคะ
อะฮะ
อืม
แล้วก็ถามแล้วลักษณะหน้าตาแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าคะเพื่อนแม่ก็แบบแรกๆก็ตอบสักพักเขาเหมือนเขาเริ่มคิดได้ว่ารู้ได้ไงวะ
อะ
อะไรอย่าง
อืม
ฮะอะฮะ
เงี้ยแบบเขาก็ถามแม่ว่าเฮ้ยเฮ้ยลูกลูกแกรู้ได้ยังไงอะไร
อืม
อะฮะ
อย่างเงี้ยพ่อก็แบบคือแม่ไม่เชื่ออยู่แล้วว่าหนูอะเห็น
อืมมีความพิเศษ
เห็นอืม
แม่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 แบบภาวนาเลยว่าขอให้หนูปกติ
อือฮึ
เพราะแม่คิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่ผิดปกติแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเหมือนเรา
อืม
ครับ
เป็นเป็นคนเป็นวิญญาณไม่ดีมาเกิดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่แม่ก็คือรักเราปกตินะคะ
อือฮึอือฮึ ครับ
ทีนี้ก็เลยแบบ ก็เลยแบบไม่ไม่กล้าทักต่อเพราะเหมือนเขาเริ่มกลัวค่ะพ่อก็เลยบอกอ๋อลูกอย่างเงี้ยแหละลูกจะชอบแบบเห็นอะไรแปลกๆกว่าคนทั่วไปแล้วเขาก็คือเปลี่ยนเรื่องคุยกัน
อือฮึ
อืม
ไปเลยแต่พ่อกับแม่ก็เริ่มเอ๊ะแล้วก็เริ่มคุยกันว่าเออลูกเรามีอะไรที่มันไม่เหมือนคนอื่นจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแค่สิ่งที่หนูบังเอิญพูดแล้วมันดันบังเอิญตรง
อืม อือฮึ
ก่อนที่จะไป
อืม
เรื่องเล่าต่อ
ค่ะ
ครับ
ผมขอถามนิดนึงว่าเรามีความ เชื่อหรือศรัทธาในเหมือนบางคนนั้นต้องถามว่า
นะฮะ
เคารพหรือแบบเหมือนบูชาเทพเทวดาหรือว่าอะไรไหมตัวเรามีไหมไม่จำเป็น
ไม่ค่ะหนูนับถือพระพุทธเจ้าสูงสุดแล้วก็หลักธรรมที่พระพระพุทธเจ้าสอนเนี่ยแหละค่ะ
อืม อืม
อือฮึ
อืม
นั่นแหละคือสิ่งที่ที่หนูว่ามันคือที่สุดที่หนูจะยึด
โอเค อ่ะได้ละ
ครับ
แล้วก็กลับมา พอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยมันก็ต้องมีสังคมกว้างมากขึ้น
ค่ะ ใช่
การทักหรือการอะไรเนี่ยของเรามีมากขึ้นไหมหรือว่ามีคำพูดว่าโอ้ยส้มบ้า
มี
ส้มบ้าแต่มันได้นะอะไรอย่างเงี้
อืม
ม
ยมีอะไรปรึกีษามันสิอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีวิด่ากันจนเอาน้ำสาดหน้าเพื่อนเลยหนูอะ
เหรอ
โดนด่าจนแบบเราเราทนไม่ไหวเฮ้ยด่าเกินไปอะ
เหมือนว่าแบบ เฮ้ยเพี้ยนเปล่าเฮ้ยมโนเอง
ด่าบ้าเลยพี่มึงมึงอะบ้าเพอเจอแบบยืนด่าเราเลยทั้งทั้งที่เราอะช่วยนะ
อ๋อเหรอเฮ้ยบ้าเหรอส้มมึงอ่ะ เออ อ่า
เรา
อืม
ฮะ
เราเขาก็เหมือนจะถามเพื่อลองเราเฉยๆแต่ว่าเราพูดไปแล้วมันดันไปทำให้เขากลัวหรือมันเป็น
จี้
มันดัน
อ่า
ใจดำเห
ไปจี้
ฮะ
รอ
ใจดำอะไรอย่างเงี้ยเราเราเขาก็เหมือนสวนเรากลับอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อ่าฮะ อืม
ด้วยความด้วยความที่เราโมโหอะแต่เราไม่ไม่
โมโหเนาะ
เหมือนมือไวอะค่ะ
อืมเอาน้ำ
หยิบน้ำสาดเลย
สาด
สาดเลยอืม
แล้วเราก็เดินหนีไปเลยเพราะเราโมโห
สาด สาดพร้อมขันนะ
อ่าฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสั่นหนูถือขัน
<laughs> เขาก็คงโกรธตรง
อ๋อ
หนูถือ
นั้นแหละใช่
ปง
เออ
<laughs> ทุกวันนี้เพื่อนยังหัวโนไม่ใช่
เออแล้วก็
อันนี้ที่ว่าเนี่ยคือมีดวงตาที่สาม
เป็นยังไงฮะ
ด้วยค่ะซึ่งดวงตาที่สามตรงเนี้ยตอนแรกอะไม่คิดไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันคือดวงตาที่สามหรืออะไรไม่ค่อยรู้อะค่ะแล้วก็จะดูหนังดูละครแล้วก็แบบเออคล้ายๆที่เราเห็นเลยแต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นอะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยค่ะไม่ไม่คิดว่าเป็นตัวเอง
ครับ
เห็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ
มันแล้วแต่เคสเลยอะค่ะพี่ใหญ่บางครั้งเราจะเห็นเป็นถ้าเราเห็นกับตาเนื้อบางครั้งมันจะชัดเหมือนคนบางครั้งก็ไม่ชัด
อืม ครับ
อ๋อไม่ใช่มีตาตรงนี้ใช่ไหม
เออมีตรงนี้ก็มีด้วยตรงนี้มันก็จะเห็น ไม่เหมือนกับภาพในสมองเราที่เราคิด
อือฮึ
คือถ้าอะไรที่เป็นในหัวเราอะเราจะเราจะรู้สึกตึบๆอยู่ตรงเนี้ยเราจะตื้ออยู่ตรงบริเวณสมอง
อืมอืม
ครับ
แต่ถ้าอะไรที่มันเป็นตาตรงเนี้ยเราจะตื้ออยู่บริเวณนี้มันจะมันจะมันจะแบบมีความรู้สึกจั๊กจี้หน่อยๆอะแต่มันไม่ได้จั๊กจี้จนเรารู้สึกอย่างนั้นนะ
เจ็บเจ็บคันคัน
ไม่เจ็บไม่คันแต่มันจะรู้สึก
อือฮึ
ไม่มีอะไรปูดปูดไหม
แบบวืดวืดวืด
หรือว่าไงไหม
ไม่อะไม่มีค่ะไม่มี
แล้วมันมาส่งถึงตาเราสองข้างไหมมันแบบเพื่อเปลี่ยนภาพไหมอะไรเงี้ย
บางครั้งไม่ค่ะไม่เปลี่ยนแต่ว่าบางครั้งที่วิญญาณไหนเขาสามารถสื่อกับหนูได้ด้วยตาเนื้อเนี่ยซึ่งอาจจะมีความผูกพันบางอย่างที่ทำให้เราเห็นเขาได้ชัดมากกว่าวิญญาณอื่นๆเนี่ยมันก็จะเห็นกับตาเนื้อ
อืม
อ่าฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าวิญญาณไหนที่เป็นทั่วๆไปที่เราเห็นทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น
ตาตรงนี้
บริเวณตรงนี้ใช่ ใช่ซึ่งเมื่อก่อนหนูหนูไม่ไม่เชื่อเซนส์ตัวเองไม่เชื่อทุกวันนี้ก็ไม่ได้เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือเราต้องพิสูจน์ทุกอย่างที่เราเห็น
ครับ แต่รู้ลองอย่างนี้ก็ได้ฮะสมมติพอรู้ว่าตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยปิดสองตานี้เลย
อ่าฮะ
ถ้ายังเห็นอยู่แปลว่าตาเนี้ยเปิดอยู่
ส่วนใหญ่หนูก็จะจะจะหลับตาใช่แรกๆที่เราที่เราลองพี่เจหนูก็หลับตา
ก็ทำใช่ไหม อ่าฮะ หลับตาสองข้างเลย
หลับตาแล้วก็แบบโอเคก็เห็นแต่ส่วนใหญ่จะเห็นเนี่ย
ก็ยังเห็น อือฮึ
ที่เป็นวิญญาณจริงๆเนี่ยจะเห็นตอนที่เราแบบช่วงกระพริบตาหรือเป็น
เราเห็น เราเห็นวิญญาณ อย่างเดียวหรือว่าเราเห็นทุกสิ่งที่เป็นลักษณะที่เหนือธรรมชาตินะ
ไม่รู้ว่าทุกสิ่งไหมเพราะว่ามันเยอะอะ
คือเอาเอาพูดง่ายถ้าเห็นเป็นผีกอกแกกกอกแกกแต่บางทีเห็นเป็นใส่ชฎามาอันนี้เห็นเป็นแบบอันนี้เห็นเป็นเทพเจ้าองค์นี้นี่นี่ขนาดนั้นไหม
อ๋อเห็นเห็น ขนาดนั้นไหมก็ประมาณนั้นแล้วก็เห็นออร่าของคน
อืม
ด้วย ซึ่งมันจะไม่ได้สีเดียวกับของวิทยาศาสตร์ที่เขาเป็นกล้องถ่ายมาแล้วเห็น
อ่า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 
ซึ่งของหนูว่าสมมติสีน้ำเงินของแต่ละคนก็จะไม่ให้ความหมายไม่เหมือนกัน
ครับ
สีขาวอันเนี้ยจะค่อนข้าง standard ว่าว่าเป็นหลักธรรมเป็นความรู้สึก
อืม
รู้สึกดวงบุญอะไรต่างๆ
อ่าฮะของพี่สีอะไร
เรารู้สึก อ๋ออยากรู้สักกันตอนนี้
อ่ะอีกแล้วอยากรู้อีกแล้ว
เรากำลังนี่อยู่เลยอ่ะ
เออ
ของพี่เหรอคะของพี่เจข้างใน
โอ้ สีสะเกตต่อเลย
ข้าง <laughs>
ดักทางก่อนเลยผมตึงตึง
เอาเล่นได้เหรอคะไม่ไม่รู้แล้วเนี่ย
รายการเราสบาย
อ่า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 
ผีคุยเล่น
<laughs> พี่คุยเล่น
โอ้ย ต่อเลย
โอเค
เดี๋ยวหลับ
ก็ตอนแรกอ่ะเห็นเป็นชั้นแรกเลยสีชมพู
จ้ะ ครับ
น่ารักคิต
สี
น่ารัก
ตี้
คิตตี้จะเป็นเรื่องของความ
อ่ะคิตตี้
รู้สึกอะไรก็ตามเกี่ยวกับความรักแล้วก็คนรัก
อือหือ
ที่มี
เป็นคนโรแมนติกจะตายเห็นหน้าตาอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเป็นคนกลัวเมียมากเลยจะบอก
จุดเทียนเนี่ยตรงเตียงรอบเลย
เออ
ไม่ไปสามเที่ยว เผลอหลับ เอาต่อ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 
อ่า
โอเคค่ะแล้วก็ถัดออกมาชั้นหนึ่งเนี่ยก็เป็นสีแดง
อือหือ
ระหว่างสีแดงที่จะไปอีกชั้นหนึ่งจะเป็นสีทองขั้นอยู่ซึ่งสีแดงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่เป็นเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่
อือหือ
เหมือนเรามีความเคารพระลึกถึงอะไรต่างๆอยู่บ้างเป็น
อือหือ
ใกล้แล้ว ใครไปถึงสีแดงละเชิญต่อเลยครับ
<laughs>
แล้วก็ข้างๆก็คือจะเป็นสีออกทองทอง
ครับ
นั่น
ค่ะเหลืองเหลืองทองทองก็จะเป็นอันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของหลักธรรมในใจคุณธรรมในใจความเชื่อต่างๆแล้ว
ครับ อืม อืม ครับ
อืม
ก็ที่เห็นอยู่ข้างนอกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของสีน้ำเงินอันเนี้ยของของพี่เจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการงาน
ครับ
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเราทำงานแล้วเราเหมือนกับซ่อนความเชื่อต่างๆเนี่ยไว้ใต้ภาพลักษณ์ที่เราแสดงออกมา
อืม
อ๋อ
เหมือนเราพยายามเก็บ
จะบอกว่าพี่เป็นคนเชื่อมากเลยใช่ป่ะสมมตินะสมมตินะเป็นคนเชื่อมากเลยแต่ซ่อนทุกๆอย่างไว้
อืม อืม
เหรอ
ถ้าไม่ถ้าเหมือนว่าถ้าพี่ไม่เชื่อแต่พี่อะทำหน้าเชื่อได้ใช่ไหมความหมายปะ
ก็เป็นเหมือนคนที่เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ว่าภาพลักษณ์ที่เราแสดงออกทางหน้าตาหรือสีหน้าท่าทางอะ
อืม
ครับ
ไม่ได้บอก
ว่ายังไง
ว่าเรารู้สึกอะไร
อืม
เป็นคนที่แบบไม่ให้ใครมานั่งเดาด้วยสีหน้าท่าทาง
ใช่
อืม
อืม ชอบท่าพี่ใหญ่มากเลย
<laughs> พี่เจ ใช่ไหมที่ผมพูดให้พี่ฟังเดี๋ยวทางบ้านเขาไม่อยากรู้
เนี่ยเดี๋ยวก็รู้ผมหมดแล้วอ่ะพี่ใหญ่เป็นไงบ้าง
เอาเปลี่ยนเลย
ผมอยากรู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีหมดยังสีหมดยังเอายังไม่
ยังไม่จบเลย
อ๋อเนี่ยเยอะแยะคุยทางนู้นสิทาง
จบเอา
ยังแล้วก็มีสีดำเป็นวงนอกสุดสีดำนี้จะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลหรือความเข้มงวดในเรื่องของงานที่มันใกล้เคียงกันเพราะว่าสีดำกับสีน้ำเงินมันมีความ
นู้น
intersect กันนะคะซ้อนกัน
อือฮึอือฮึ
เออนั่นแหละ
ไม่ได้บอกว่าพี่
จริงจัง
มีอะไรดำๆอยู่ไม่มีไม่เกี่ยว
จริงจังไม่ไม่บ่งบอกถึงความจริงจังความมุ่งมั่นและความชัดเจนจริงจังเอาจริงเอาจัง
อือฮึ
อืม
เราเห็นสีเป็นชั้นๆชั้นๆชั้นๆแบบนี้เลยเหรอ
ค่ะใช่
มันออกมาหนาขนาดไหนในแต่ละสี
แล้วแล้วแต่คนนะพี่มันไม่เท่ากันแล้วแต่ช่วงอารมณ์ความรู้สึกคน
อ่าฮะ
อืมมันจะเปล่งออกมาเหรอเหมือนเช่ที่ฟ้าไปได้แล้วมันก็เปล่งเพื่อไปสู้อย่างนี้ป่ะ
ด้วย ใช่สมมติหนูเจอพี่ใหญ่ <tsk> อย่างนี้
อันนั้นดราก้อนบอล
ไม่ที่มันแบบมีแสงเปล่งเปล่งเปล่งออกมาอย่างนี้ไงเป็นชั้นๆอ่ะอย่างตอนเนี้ย
ที่มันมีพลังอ่ะ
อือหือ
ถ้าเราพูดอะอย่างอย่างพี่เจอะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหนาขนาดไหนแต่ละอันแต่ละอันเนี้ย
ก็ถ้าเป็นสีชมพูนะคะก็จะหนาประมาณนี้
อืม
สีแดงก็จะหนาประมาณนี้แล้วก็สีเหลืองประมาณนี้นะคะส่วนสีน้ำเงินจะประมาณนี้ส่วนสีดำก็จะประมาณนี้ค่ะแต่ว่ามันมีไอไอออกมาข้างนอกด้วยเหมือนกับมันกำลังทำงานอยู่
อ่าฮะ อ๋อเหมือนกำลังทำงานอยู่ตอนนี้
เหมือนเหมือนกับไอ้ความจริงจังหรือความเอาจริงเอาจังตรงนี้มันกำลังทำงานอยู่
เยอะเลยนะเนี่ยเราเนี่ยหลายสีเลย
อืม ครับ อืมพี่ใหญ่ล่ะครับ
อืม มาทางนี้
พี่ใหญ่ล่ะฮะ
ของพี่
<laughs> งอยพี่ไม่เคยให้ใครดูดวงพี่เลยนะไม่เคยให้ใครดูลักษณะพิเศษ
อันนี้ดูออร่าดูออร่าแหม
อ่ะดูก็ได้
อ่ะดูให้หน่อยครับ
ชั้นแรกเลยคือสีขาว
สีขาว
คือถ้าหนูไม่รู้ว่าพี่ใหญ่ไปไปช่วยที่เชียงรายมาหนูก็จะไม่ไม่ไม่รู้ว่าว่าเกี่ยวกับ
อืม
เรื่องนี้
เรื่องเหตุการณ์อะไรแต่รู้ว่าสีขาวเนี้ยเป็นเป็นออร่าของคนที่เพิ่งกระทำสิ่งที่เป็นเรื่องของจิตอาสาบุญกุศล
อืม อืม
หรือสิ่งที่มันบริหารดวงจิตเราให้ระลึกชอบระลึกดีปฏิบัติชอบปฏิบัติดีด้วยความรู้สึกใจเราจริงๆอะค่ะ
ครับ
ครับ
อืมแล้วก็มีสีเหลืองออกทองทองซึ่งคนละสีกับของกับของพี่เจก็คือว่าสีทองตรงเนี้ยของพี่ใหญ่มันจะสืบเนื่องมากับสีขาวมัน intersect กันเหมือนกัน
อืม
ก็คือว่าอันเนี้ยมันได้เรื่องของดวงธรรมได้เรื่องของคุณธรรมความความความดี
ครับ
ความเรื่องของ หนูใช้คำไม่ถูกแต่มันเรื่องของเรื่องของความดีที่เราแบบมีมี มีการไปทำบุญในสิ่งที่มันแบบยิ่งใหญ่มาค่ะเป็น
อืม
อืม
บุญใหญ่มาพูดง่ายๆนะคะก็คือเหมือนเป็นการตั้งใจไปช่วยเหลือคน
ครับอือฮึ อือ
อืม
ช่วยชีวิตคนเนี่ยแหละมันก็คือเรื่องของที่มันเป็นบุญใหญ่
ฮึ
อืม
ครับ
นะแล้วต่อไปก็คือไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนมากนะคะก็คือนอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ สีเขียว
สายเขียวเมื่อกี้สายเหลือง
สีเขียว
สายเขียว
<laughs> สีเขียว
<laughs> มอง
ครับ
ซึ่ง
ไปก็ยิ้มได้เลยสีเขียวสาย
ซึ่งสีเขียวของพี่ใหญ่อันเนี้ยจะบ่งบอกถึง
ครับ
ถึง
ไม่สบาย
ความ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่พี่อันนั้นก็คือจะเป็นสีเขียวในเรื่องของความ มีมี มีทัศนคติมีความจิตที่ดีมีความ อยากจะ
ครับ
ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับ อารมณ์ดีอ่ะมีความอย่างนั้นน่ะนะคะแล้วก็ในเรื่องของ
อือฮึ สายเขียวจะอารมณ์ดี
ในเรื่องของขั้นต่อไปเนี่ยหนูเห็นเป็นสีออก เดี๋ยวนะยังไม่จบ สีเขียวเนี้ยมันจะมีฟ้าแกมอยู่อยู่ขั้นนิดนึงก็คือเหมือนกับ
หืมยังอีกเหรอ
ฟ้าเนี่ยมันจะเป็นขั้นต่อไปของสีเขียวเนี่ยค่ะ
ครับ
ซึ่งฟ้าเนี้ยของของของพี่ใหญ่สีสันมันค่อนข้างสดใสมากเลยอะเออก็คือจะเป็นในเรื่องของครอบครัว
อืม
เรื่องของเอ่อคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยที่เรารู้สึกแบบว่า
ครับ ครับ
ดีใจที่ได้เดี๋ยวจะได้เจอจะได้จะได้คุยจะได้อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นสีออกเทาๆซึ่งสีเทาๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับหน้าที่เอ่อเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับการทำงานต่างๆซึ่งแต่ละคนจะสีไม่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 เหมือนกันทีเดียว
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะ อืม
หมดแล้ว
แค่นี้แค่นี้ค่ะ
หมดยัง โอเค
เห็นอะไรในตัวพี่ใหญ่อีกฮะ นอกจากออร่าแล้ว
มีมะเห็นอะไรมะ
ตรงๆเลยนะเห็นเห็นหนูเห็นเป็นเหมือนพระพุทธเจ้าปาง
อืม
เดี๋ยวนะพระปางอะไรนะที่มีเหมือนยอดขึ้นอย่างเงี้ยคล้ายๆพระพุทธชินราชแต่ไม่ใช่อ่ะค่ะคล้ายๆปางทรงเครื่องกษัตริย์อ่ะ
ตอนเนี้ยเอางี้นะ ตอนเนี้ยพอหนูพูดเนี่ย <coughs> สิ่งที่พี่ กำลังจะทำอะนะ
อือหือ
เหมือนอยากจะกัดหน้าน้อง
ทำไมหิว
<laughs> หน้าหนูเหมือนลูกชิ้นเหรอพี่
ไม่รู้อ่ะแค่เนี้ยคือแบบ
อยากกัดหน้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตอนเนี้ยมันมีความรู้สึกอยากจะกัดหน้าเขา อยากจะบีบคอ
เพราะหนูไปพูดในสิ่งที่พี่ไม่อยากให้รู้
ทำไมอ่ะ
ไม่
เหรอ
ขนลุกเลยก็ไม่รู้อ่ะอ่ะอ่ะเลยกอด
ถอยมา
<laughs> แต่รู้ว่าแต่รู้ว่าพี่ใหญ่อะพยายามสะกด
อกไว้ก่อนอืม
ความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างที่ไม่ให้หนูอ่านออก
อ๋อฮะ
เปล่าปกติ
ไม่จริง
ต่อเลยอ่ะต่อต่อต่อเลย
<laughs> อ่ะโอเค
เอะอะไรอีกอะ
เห็นอะไรอีก
ก็ก็
อยากรู้พี่ก็อยากรู้
เห็นอะไรอีก
ก็นอกจากพระพุทธแล้วนะคะก็จะเห็นเป็นเรื่องของ
ครับ
ญาติผู้ใหญ่ที่ที่เราเคารพนับถือแล้วก็เป็นเหมือนกับคนแก่ที่เป็นเหมือนกับตายายที่เราที่เรา นับถือหรือแบบให้ความเคารพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วมีผลอะไรกับเราอะฮะ
เขา ไม่ได้มีผลอะไรมากแต่ว่าด้วยบารมีบุญบารมีที่เราที่เราทำอะค่ะ ส่งผลให้สิ่งที่เป็นมงคลต่างๆเหล่านี้มาวนเวียนอยู่กับดวงจิตเรา
ครับ
เหมือนกับถ้าอย่างพระพุทธอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเป็นนัยยะก็คือพี่ใหญ่มีการเหมือนกับพี่ใหญ่หนูไม่รู้พี่ใหญ่ปกตินั่งสมาธิสวดมนต์หรือทำบุญปฏิบัติอะไรเงี้ยบ่อยไหม
อืม
ซึ่ง
ไม่ได้ทำมานานละ หลายปีละ
ซึ่งสิ่งที่เป็นพระตรงเนี้ยค่ะ
อืม
เวลาที่พี่ใหญ่ทำเหมือนกับทำงานใช้ชีวิตทั่วๆไปนั่งรถนั่งเครื่องบินหรือออกไปทำงาน ทุกอย่างคือการฝึกจิตของพี่ใหญ่หมดเลยโดยที่เราไม่ต้องนั่งสมาธิ ไม่ต้องเข้าวัดไม่ต้องหุ้มนุ่งนุ่งนุ่งผ้าเหลืองอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
เราฝึกที่จิตเราฝึกที่จิตแล้วจิตเรามันเป็นกุศลจริงๆไงคะในแต่ละสิ่งที่เราทำเราตั้งใจอันไหนจริงเราจะทำอันไหนไม่จริงเราจะไม่ไม่แตะ
<coughs> นี่อยากรู้นะ อ๋อ อืมอืมอืม คือพี่ถามนิดนึงนะสิ่งที่หนูพูดมาเนี่ยนะ พี่เคยถามสิ่งหนึ่งกับคนที่เห็นเหมือนน้อง
ค่ะ
ถ้าพี่นึกถึงสิ่งหนึ่งน้องสามารถตอบได้ไหม ว่าสิ่งนั้นอะ เห็นเป็นอะไร
เหมือนระลึกเหมือนพี่คิดถึงภูเขาหนูก็ถามว่าหนูก็จะตอบว่าพี่คิดถึงอะไรอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
อะไรสักอย่างหนึ่ง เออ
ลองดูก็ได้ค่ะ
อ่าลองดูอ่า